ในส่วนของกรรมการ ผมไม่ทราบว่าเป็นตัวแทนของประชาชนหรือไม่ แต่คณะกรรมการที่บอกว่าเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นอาจจะเป็นกรรมการประธานก็ได้นะครับนั้นล้วนเป็นแต่ข้าราชการประจำนะครับ ข้าราชการประจำนั้นคือฝ่ายกฎหมายเติบโตมาอย่างฝ่ายประจำไม่ได้มีอำนาจประชาชนรองรับ แต่อำนาจเหล่านั้นสามารถเป็นอำนาจที่มายับยั้งอำนาจในการเสนอยติของอำนาจจากประชาชนได้เหรอครับ ผมมองว่าตรงนี้น่าจะคลาดเคลื่อนหรือแม้กระทั่งอำนาจของประธานนะครับสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภาซึ่งมาจากประชาชนนะครับจะ มายับยั้งอำนาจการเสนอยติได้เหรอครับ ความด่วนไม่ด่วนมันอยู่ที่ว่ามันเข้าองค์ประกอบหรือไม่ แต่ถ้าดูองค์ประกอบแล้วตีความใช้อำนาจที่เป็นกรรมการที่ไม่ใช่มาจากประชาชนมาขจัดอำนาจจากประชาชนผมคิดว่าอันนี้อาจจะยังคลาดเคลื่อนต่อหลักประชาธิปไตยนะครับท่านประธาน
เพราะว่าเป็นผู้รับผิดชอบในการบรรจุญัตติด่วนหรือไม่ด่วน แล้วผมก็ได้รับหนังสือเกี่ยวกับกรณีการเสนอญัตติด่วนของทางท่านผู้นำฝ่ายค้านที่ตอนนี้บรรจุเป็นเรื่องเสนอใหม่ที่ 6.6 กรณีญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญกรณีตรวจสอบการกระทำของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกรัฐสภาในการดำเนินการทางนิติบัญญัติตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 และคำวินิจฉัยอื่นๆซึ่งเมื่อยื่นไปตอนนี้ผมก็ได้หนังสือตอบกลับมาแล้วครับเป็นตอบกลับวันที่ 12 แต่เนื้อหาการตอบกลับและชี้แจงเหตุผลตามรายละเอียด ไม่ได้ระบุอะไรเลยครับเพียงแต่ระบุว่าญัตติดังกล่าวไม่เป็นญัตติด่วนเนื่องจากไม่เข้าลักษณะญัตติด่วนตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2562 ข้อ 50 ทีนี้ในข้อ 50 อะครับที่เขียนไว้ว่าในกรณีที่เป็นประโยชน์สำคัญของแผ่นดินหรือมีความจำเป็นรีบด่วนที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือความมั่นคงของประเทศไม่ว่าจะในทางเศรษฐกิจหรือในทางใดๆก็ตามหรือในเหตุจะขจัดใดๆที่จะกระทบกระเทือนต่อเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรงจะเสนอญัตติด่วนเพื่อให้สภาพิจารณาเป็นการด่วนก็ได้ทีนี้ครับท่านประธานผมเข้าใจว่าในสภาของเราเนี่ยจะมีแทร็กที่เป็นช่องทางการเสนอญัตติด่วนซึ่งตอนนี้ผมไม่เห็น ว่าช่องทางญัตติด่วนดังกล่าวของสภาเป็นอย่างไรหรือเกณฑ์ในการที่จะพิจารณาซึ่งถ้าเกิดพิจารณา ตามข้อบังคับข้อที่50การที่สภาของเราจะต้องมาตีความคำว่าการนำเสนอกฎหมายหรือการกระทำโดยนิติบัญญัติโดยชอบ ซึ่งเราทุกคนตรงนี้ไม่สามารถตีความกันได้นะครับถ้าเรายังไม่ทำการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาหรืออย่างน้อยต้องพูดคุยกันในสภาว่านิติบัญญัติโดยชอบคืออะไรหรือแม้แต่คำตัดสินซึ่งผมย้ำอีกครั้งผมไม่ได้ก้าวล่วงคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญแต่คำตัดสินผูกพันทุกองค์กร ถ้าคำตัดสินผูกพันทุกองค์กรคำว่านิติบัญญัติโดยชอบคืออะไรไปแล้วอย่างหนึ่งคำถามคือต่อไปถ้าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าเป็นหมวดเกี่ยวกับความมั่นคงหรือมีการเสนอกฎหมายที่เกี่ยวกับความมั่นคงและมีการรณรงค์หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ต่างๆในประเทศไม่ว่าจะเป็นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสถานการณ์ชายแดน คำถามคือความมั่นคงต่างๆกฎหมายต่างๆที่ถ้ามีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเสนอ เพื่อจะพิจารณาในสภามันเป็นนิติบัญญัติโดยชอบหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมกังวลเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเรื่องนี้ยังไม่ด่วน แล้วเหตุผลที่ได้รับมาว่าไม่ด่วนเพราะว่าไม่เข้ากับแนวทางนี้การทำงานของเราอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตโอเคเราคงไม่อาจจะถอนญัตตินี้เข้าไปเสนอเพื่อพิจารณาใหม่ว่าด่วนหรือไม่แต่ผมอยากจะขออนุญาตรับฟังเหตุผลจากท่านประธานจริงๆครับว่าเหตุใดเรื่องที่เกี่ยวกับพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ถึงไม่ใช่เรื่องด่วนเพราะเราต้องทำหน้าที่นี้ทุกวัน อย่างน้อยก็วันพุธพฤหัสจึง ขอรับทราบเหตุผลจากทางท่านประธานจริงๆครับเรื่องนี้ขอบคุณมากครับ
ผมก็ถามท่านอีกครั้งหนึ่งว่ามันด่วนยังไง
เรียนท่านประธานครับ ตามข้อ 50 เรื่องการพิจารณากฎหมายเสนอกฎหมายและตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ฉบับที่ 3/2567 ที่ศาลได้พิจารณาไปและก็มีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว ได้ผูกพันไปถึงว่าการเสนอกฎหมายต่างๆเป็นเรื่องที่ต้องทำตามกระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบ เราทุกคนตรงนี้ยังหาเหตุผลของคำว่านิติบัญญัติโดยชอบไม่ได้แต่เราต้องปฏิบัติหน้าที่ตามกระบวนการนิติบัญญัติในฐานะผู้ทำหน้าที่นิติบัญญัติครับท่านประธาน ผมเลยรู้สึกว่าการทำงานตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเอาเป็นว่าตั้งแต่มีการพิจารณาตัดสินวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญ ผูกพันเราไปแล้วครับ และถ้าเราไม่ตีความเพื่อยืนยันว่านี่คืออำนาจหน้าที่ของเราในการออกกฎหมายตรากฎหมายแก้กฎหมาย เราทำงานกันต่อไปหลังจากนี้ถ้ามีคนไปร้อง เป็นพรรคใดพรรคหนึ่งหรือเป็นสมาชิกท่านใดท่านหนึ่ง อาจจะผูกพันเกิดปัญหาได้อย่างน้อยเราต้องมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องนี้ครับท่านประธาน ผมเลยคิดว่าเป็นเรื่องด่วนเพราะมันผูกพันเราตั้งแต่วันที่ตัดสินครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ คืออย่างนี้นะครับท่าน ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยได้เสนอญัตติด่วนนะครับเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการ วิสามัญเพื่อ ศึกษา การใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ การศึกษาเนี่ยญัตติเพื่อศึกษานู่นศึกษานี่นะครับในสภาเนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องด่วน การศึกษานะครับ การศึกษาต้องใช้เวลาต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่าง นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องด่วนเนี่ยนะครับถ้าตามข้อบังคับข้อ50เนี่ยนะครับ ต้องเป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับประโยชน์สำคัญของแผ่นดินนะครับที่ท่านอ่านมาเนี่ยก็ถูกต้องแต่ว่าญัตติที่ท่าน เลขาพรรคที่ท่านหัวหน้าพรรคนะครับได้เสนอมาเนี่ยเป็นการศึกษา นะครับ แล้ว นะครับท่านประธาน สภาผู้แทนเนี่ยก็ได้ตั้งกรรมการเพื่อที่จะ ตรวจสอบแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้นะครับ ก็ มีมตินะครับว่า ไม่ใช่เรื่องด่วนนะครับงั้นกรรมการที่ปรึกษาของท่านประธานสภาท่านพิจารณามาอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ด่วนนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องด่วนต้องไม่ใช่เรื่องที่จะศึกษา นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เช่นสึนามิเกิดแผ่นดินไหวนะครับอันนี้ก็คือเรื่องด่วนที่ เกี่ยวกับผลประโยชน์ของแผ่นดินนะครับแต่ท่านเสนอยติเพื่อให้ศึกษาเนี่ยนะครับก็กรรมการเขาพิจารณาว่าไม่เป็นเรื่องด่วน นะครับเชิญครับท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรัชชัยพันธุมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง ขออนุญาตด้วยความเคารพท่านประธานนะครับจากท่านชุติพงศ์พิภพภิญโญซึ่งสมาชิกของพรรคก้าวไกลนะครับที่ได้กรุณาให้ท่านประธานที่เคารพได้กรุณาอธิบายเรื่องเหตุผลว่าเหตุใดจึงญัตติที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนั้นไม่ได้ รับบรรจุเป็นญัตติด่วน ตัวกับผมเองนะครับได้ดูข้อบังคับข้อที่50นะครับเขาเขียนว่าในกรณีที่เกี่ยวกับประโยชน์สำคัญของแผ่นดิน หรือ มีความจำเป็นรีบด่วนในอันที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หรือ ความมั่นคงของประเทศไม่ว่าทางเศรษฐกิจหรือทางใดๆก็ตาม หรืออันนี้สำคัญนะครับหรือนะครับอันนี้ก็ได้นะครับในอันที่ขจัด เหตุใดๆที่กระทบกระเทือน ต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง กรณีสำคัญตรงนี้นะครับคือว่า กรณี หรือในอันที่จะขจัดเหตุใดๆที่กระทบกระเทือนต่อเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง จะเสนอยติด่วนเพื่อให้สภาพิจารณาเป็นการด่วนก็ได้ ซึ่งญัตติด่วนนั้นมิได้มีการบัญญัติไว้ข้อบังคับใดอยู่ว่าจะต้องเป็นญัตติด่วนที่ถามคำถามต่อรัฐบาลหรือ ญัตติด่วนที่ต้องศึกษาไม่ได้แยกครับ นะว่าจะต้องถ้าศึกษาแล้วไม่ด่วนไม่ได้แยกครับแต่สาระสำคัญคือ ขจัดเหตุใดๆที่กระทบกระเทือนต่อ เสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง การที่ผู้นำฝ่ายค้าน ของสภาผู้แทนราษฎรนี้ได้เสนอยติที่ว่าการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญมีการก้าวล่วงอำนาจนิติบัญญัติหรือไม่นั่นก็คือการเสนอกฎหมายตรงนี้เราควรที่ศึกษานั่นคือเป็นกระทบต่อเสรีภาพนะครับสส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของประชาชน เสรีภาพของประชาชนนั้นส่งผ่านตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นเนี่ยคือมันเข้าในองค์ประกอบอย่างชัดแจ้งนะครับว่ามันจะกระจัดเหตุที่จะกระทบกระเทือนต่อเสรีภาพเราจำเป็นที่ต้องศึกษาอย่างเร่งด่วน และถ้าปล่อยไปมีคิวนะครับไปอีก39คิวหมดสมัยประชุมนี้ก็ยังไม่ได้เข้าและถามว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้าง ท่านประธานที่เคารพครับ ในส่วนของเราเป็นสสเราเป็นอำนาจนิติบัญญัติโดยปกติตามการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับมันจะต้องมีการตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการ ตอนนี้อำนาจนิติบัญญัติถ้าเกิดว่าถูกอำนาจที่ใช้อำนาจตุลาการมาบอกว่าห้ามเสนอกฎหมายทั้งที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติว่าข้อห้ามกฎหมายนั้นเป็นยังไงนี่ถือว่าจะกระทบหรือไม่อย่างไรเราต้องมานั่งพิจารณาในส่วนอำนาจเพื่อปกป้องอำนาจของเรา ดังนั้นไม่ด่วนนะครับแต่ผมดูแล้วองค์ประกอบของมาตรา50นั้นด่วนแต่ในส่วนของตัวคำตอบที่ท่านเขียนมานะครับที่ท่านอาพัฒน์เนี่ยสุขอนันต์ขออนุญาตเอ่ยนามเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเขียนมาไม่มีระบุว่า ไม่ด่วนเพราะอะไร แต่องค์ประกอบที่ผมได้อ่านให้ท่านประธานได้ฟังนั้นมันเข้าเหตุของญัตติด่วนได้ครับท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ครับผมชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประธานสภาผู้แทนหรือรองประธานเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะใช้ดุลพินิจของตัวเองนะครับที่จะมาตัดสินเรื่องญัตติต่างๆทางสภาผู้แทนได้ตั้งกรรมการนะครับเพื่อพิจารณาญัตติต่างๆแล้วก็พระราชบัญญัติต่างๆเนี่ยนะครับโดยมีท่านเลขา สภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานเนี่ยนะครับของคณะกรรมการนะครับซึ่งคณะกรรมการของ เชิญครับ
อยากให้จริงผมยกมือคืออยากให้ท่านพูดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอภิปรายนิดนึงครับเชิญครับ
ก็ท่านจะเพิ่งยกมือเลยครับผมก็สะดุดนะ เอาอย่างนี้นะครับคือคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับว่า ผู้เสนอญัตตินี้นะครับต้องการเสนอเพื่อนำไปศึกษานะครับเพื่อนำไปศึกษาและนำไปสู่การแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญในอนาคตนะครับไม่มีความจำเป็นไม่มีความจำเป็นรีบด่วนที่จะต้องมีการแก้ไขปัญหา และไม่ใช่กรณีที่รอการพิจารณา แล้วจะเกิดผลกระทบกระเทือนต่อเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง จึงไม่ใช่ญัตติด่วนตามข้อบังคับข้อ50อันนี้เป็นการวินิจฉัยนะครับแล้วก็เป็นมติเอกฉันท์ของคณะกรรมการ นะฮะทีนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ท่านก็ ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับ มตินี้ก็แล้วแต่ท่านว่าจะดำเนินการยังไงก็แล้วแต่ท่านผมก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับเชิญครับ
ครับขออนุญาตครับท่านประธานครับผมธีรชัยพันธุมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต18นะครับ ด้วยความเคารพในความเห็นของท่านประธานและความเห็นของกรรมการ ผมขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพในเรื่องของหลักการ นะครับตัวแทนอำนาจ ซึ่งใช้อำนาจแทนประชาชนคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในส่วนของกรรมการ ผมไม่ทราบว่าเป็นตัวแทนของประชาชนหรือไม่ แต่คณะกรรมการที่บอกว่าเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นอาจจะเป็นกรรมประธานก็ได้นะครับนั้นล้วนเป็นแต่ข้าราชการประจำนะครับ ข้าราชการประจำนั่นคือฝ่ายกฎหมายเติบโตมาอย่างฝ่ายประจำไม่ได้มีอำนาจประชาชนรองรับ แต่อำนาจเหล่านั้นสามารถเป็นอำนาจที่มายับยั้งอำนาจในการเสนอยติของอำนาจจากประชาชนได้เหรอครับ ผมมองว่าตรงนี้น่าจะคลาดเคลื่อนหรือแม้กระทั่งอำนาจของประธานนะครับสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภาซึ่งมาจากประชาชนนะครับจะ มายับยั้งอำนาจการเสนอยติได้เหรอครับ ความด่วนไม่ด่วนมันอยู่ที่ว่ามันเข้าองค์ประกอบหรือไม่ แต่ถ้าดูองค์ประกอบแล้วตีความใช้อำนาจที่เป็นกรรมการที่ไม่ใช่มาจากประชาชนมาขจัดอำนาจจากประชาชนผมคิดว่าอันนี้อาจจะยังคลาดเคลื่อนต่อหลักประชาธิปไตยนะครับท่านประธาน ดังนั้นอยากจะให้ท่านประธานนะครับได้กรุณาทบทวนอีกสักครั้งได้หรือไม่แล้วก็หรือไม่ก็ให้เหตุผลนะครับที่มาจากหนังสือที่ตอบจากผู้นำฝ่ายค้านมาผมเชื่อว่าน่าจะดูแล้วมันน่าจะชอบธรรมมากกว่านะครับผมอยากจะให้ท่านลองทบทวนดูนะครับสุดแล้วแต่ท่านจะกรุณาด้วยกันครับ
ท่านประเสริฐพงษ์
ท่านประธานครับผม ขออนุญาตก่อนที่ท่านประธานจะตอบสักครู่นิดนึงครับเรียนท่านประธานครับผมชุติพงษ์
เชิญครับ
พิยพิญโยครับผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคก้าวไกล ก็ที่ผมลุกขึ้นผมก็ทราบดีว่าคง เปลี่ยนอะไรที่มีการตัดสินใจไปแล้วไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆในเอกสารหลักฐานในเอกสารที่มีการชี้แจงกลับมาอันนี้มันสั้นและไม่ได้ตอบรายละเอียดรวมถึงไม่ได้ทำให้บางวาระถ้าเกิดเรารู้สึกว่าบางเรื่องต่อเป็นเรื่องของการศึกษาที่น่าจะศึกษาแบบด่วนได้เนี่ย ของสภาผู้แทนราษฎรของเราที่จะศึกษาอะไรเราควรจะมีช่องทางที่อธิบายให้พวกเราในฐานะสมาชิกผู้เสนอ ไปยังกรรมการที่คัดสรรรับทราบว่าเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาอย่างด่วนจริงๆเพราะมันผูกพันการทำงานของเราหรือในวาระอื่นใดๆก็ตามดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆหลังจากนี้ก็อาจจะรบกวนท่านประธานลองหารือกับทางคณะกรรมการที่คัดสรรยติเพื่อจะอธิบายให้ชัดเจนมากขึ้นว่าเหตุใด เราถึง ให้เป็นเรื่องด่วนได้เหตุใดถึงให้เป็นเรื่องด่วนไม่ได้เพราะเมื่อเราไม่สามารถชี้แจงคำตอบที่เราสงสัยได้ อย่าง หมดข้อสงสัยถึงเวลาเราก็ต้องลุกขึ้นมาหารือกันแบบนี้ซึ่งก็จะทำให้การเดินงานของสภาเราเป็นไปได้โดยช้าลงที่ผมลุกขึ้นหารือกับท่านประธานเพราะท่านประธานทำหน้าที่นี้และผมหวังดีกับงานนิติบัญญัติจริงๆวันนี้ประชาชนคาดหวังกับงานสภาของเรามากๆสภาของเราออกกฎหมายสภาของเราทำตามหน้าที่เมื่อวันหนึ่งเมื่อเราทำหน้าที่ของเราแล้วมีคนบอกว่าเราทำหน้าที่อันไม่ใช่นิติบัญญัติโดยชอบผูกพันครับท่านประธาน และเราเองควรหาทางออกจากเรื่องนี้เพื่อทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของเรา ผมเป็นห่วงงานของเราและเป็นห่วงขอบเขตอำนาจการทำหน้าที่ของเราในฐานะสมาชิกสภาทุกคนจริงๆครับขอบคุณท่านประธาน
ครับขอบคุณครับท่านประเสริฐพงษ์เชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์สนวัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลขออนุญาตเสริมนิดเดียวครับ ผมคิดว่าการพิจารณาที่มีหนังสือตอบมาที่พรรคก้าวไกลเนี่ยอาศัยอำนาจคณะกรรมการแล้วก็เป็นข้าราชการประจำซึ่งในยุคสมัย สภาชุดที่ 25 ที่ผ่านมาผมจะบอกความบกพร่องของข้าราชการฝ่ายรัฐสภาโดยเฉพาะนักกฎหมายนะครับคุณนาถะเองเนี่ยครับหลังจากที่ผมแถลงข่าวข้างล่าง ท่านก็ขึ้นมาแถลงข่าวหักล้างว่าสิ่งที่ผมยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ถูกต้องแต่ข้อเท็จจริงคือถูกต้องทั้งหมดนะครับนั่นหมายความว่ามือกฎหมายที่ท่านมีอยู่ในรัฐสภาอย่างเนี้ยไม่ได้แม่นกฎหมายจริง ผมไม่เชื่อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ท่านช่วยทบทวนด้วยนะครับว่าอย่าเชื่อข้าราชการทั้งหมดนะครับเพราะสิ่งที่เขานำเสนอท่านเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้เพราะที่ผ่านมาทำมาแล้วนะครับและผิดพลาดมาแล้วด้วยครับขอบคุณนะ
ครับเอาเชิญครับท่านเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพงษ์อยู่เกษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ ผมเข้าใจดีว่าเป็นอำนาจของท่านประธานสภาในการวินิจฉัยอันนี้เพียงแต่ว่า อยากจะขอแนวทางในทางปฏิบัติต่อไปนะครับ ในประเด็นเรื่องนี้ถ้าเรามาดูในข้อ50ของข้อบังคับเนี่ยในกรณีเกี่ยวกับประโยชน์สำคัญของแผ่นดินเนี่ยผมขอเรียนท่านประธานนี้นะครับ ถ้าเราไปดูในรัฐธรรมนูญมาตรา1เนี่ยนะได้กำหนดไว้ชัดว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล แสดงว่าจะเป็นการแบ่งแยก อำนาจการใช้อำนาจนะครับที่ชัดเจนนะครับ ผมขอเรียนถามท่านประธานสภาผมฟังเหมือนท่านประธานสภาบอกว่าต่อไปถ้าเป็นกรณีที่ศึกษาเนี่ย จะไม่ถือเรื่องเป็นการด่วน แสดงว่าถ้ามีคำว่าขอให้ศึกษาแสดงว่าไม่เป็นการด่วน เพราะฉะนั้น แสดงว่าไม่ได้ดูเนื้อหาในนั้นเพียงแต่ว่ามีคำว่าขอให้ศึกษาคณะกรรมการก็พิจารณาแล้วว่าไม่ใช่เป็นการด่วน แสดงต่อไปถ้าไม่มีคำว่าศึกษาขอให้สภาพิจารณาเลยเนี่ยจะถือเป็นเรื่องด่วนใช่ไหมครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับคือถ้าท่านระบุมาเป็นอย่างอื่นนะครับถ้าไม่ใช่การศึกษาเนี่ยนะครับ เป็นการสืบสวนตรวจสอบอย่างนี้นะครับก็ถือว่าไปก้าวล่วงอำนาจ ตุลาการเขานะครับทีนี้ถ้า ศึกษาเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้นะครับก็ ถ้าท่านคิดว่ามันสั้นไปนะครับเดี๋ยวจะให้ คณะกรรมการนะครับได้อธิบายให้ละเอียดมากขึ้นนะครับอย่างเร่งด่วนนะครับก็คิดว่าเป็นอาทิตย์หน้า นะครับเสร็จแล้วก็ท่านลองอ่านข้อบังคับข้อ51นะครับก็มันเป็น อำนาจของท่านประธานนะครับข้อ51ก็เดี๋ยวจะ ให้เขาเอารายละเอียดมาในอาทิตย์หน้านะครับเพื่อจะอธิบายพวกเรานะครับ ผมก็เข้าใจผมเข้าใจเห็นใจนะครับเนาะ นะครับให้หารือพอสมควรแล้วครับขอบคุณครับ